จ้า สิเว้าให้ฟังเนาะจ้าเนาะ อันที่ถ่ายให้เบิ่งนี่คือข้าวที่เพิ่นหว่านไว้เนาะจ้า แล้วก็สิเว้าให้ฟังเนาะ ห่าผู้เพิ่นที่แบบว่าบ่เคยเฮ็ดนาเนาะจ้าเนาะ แล้วก็กับผู้เพิ่นอยู่ทางไกลจั่งซี้ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาแนวนี้ แต่คันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดผู้เพิ่นเคยหว่าน เพิ่นก็สิรู้เนาะจ้าเนาะ ว่าตัดเฮ็ดอิหยังหั้นนะจ้า ตัดไว้ คันมันมีหญ้าอยู่ข้างล่าง ใบมันลงไป ใบมันก็ เวลาเราตัดแล้วเนาะ ใบมันก็จะไปทับหญ้า หญ้าก็จะบ่สามารถที่จะขึ้นมาได้ แล้วทีนี้หมู่ที่ตัดแล้วนี่นะจ้ะ มันก็จะแตกหน่อขึ้นมาแบบสูงแบบเร็ว หญ้าก็บ่สามารถที่จะเกิดมาทันได้ เพราะว่าตอนนี้ถืกใบที่ตัดแล้วน่ะ ลงไปปกคลุมไว้เนาะจ้ะเนาะ หญ้าก็จะตายได้นะคะ นี่คือข้าวนาหว่าน นาทางข้างก็จะเป็นนาดำ ก็จะแตกต่างกันเนาะจ้ะเนาะ ปัญหาของหญ้าก็จะน้อย นี่จ้ะ มื้อนี้ก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เปรียบเทียบให้เบิ่งว่า ระหว่างนาดำกับนาหว่าน มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะจ้ะเนาะ แต่ฝนก็บ่ตกดอกจ้า แดดก็ฮ้อนฮ้อน เวลามันออกมา เวลาครึ้มฝน ครึ้มแดดก็ฮ้อนคือเก่าจ้า แต่ก็เย็นสบายกว่าอยู่บ้านอยู่เด้จ้า จ้า มื้อนี้ก็มาเว้าสู่ฟังเนาะจ้าเนาะ